สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับ ผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้นะครับผอ.จะมาพูดถึงเงิน 2,000 บาทที่รัฐบาลที่ได้ประกาศไว้ว่าจะสนับสนุนนักศึกษาทุกคนทุกระดับทั้งปวชและปวสจำนวน 2,000 บาทนี้นะครับ ขั้นตอนจะเป็นยังไงครับ ขั้นตอนนักศึกษาต้องเข้าไปที่เพจวิทยาลัยก่อนเลยว่าเป็นนักศึกษาเราไหมได้สิทธิ์ไหมนะครับชื่อถูกต้องไหมนะครับแผนกถูกต้องไหมทุกคนต้องไปเช็คนะครับเช็คเสร็จแล้วเนี่ยนะครับหลังจากประมาณวันที่ 10 กันยาคาดว่านะครับรัฐบาลจะโอนเงินให้กับวิทยาลัยนะครับย้ำเลยนะครับเรายังไม่ได้รับเงินจากรัฐบาล รัฐบาลจะโอนให้เราประมาณตั้งแต่วันที่ 6 กันยาเป็นต้นไปนะครับไม่รู้ว่าจะเข้าวันไหนถ้าเข้าแล้วเนี่ยนักศึกษาทุกคนอันดับแรกเลยจะต้องมาที่วิทยาลัยแล้วมาเซ็นรับเงิน 2,000 นี้นะครับถ้ามาไม่ได้ย้ำเลยนะครับถ้ามาไม่ได้จะต้องมาโทรมายืนยันกับวิไลว่านะครับผู้ปกครองที่อยู่ในใบสมัครย้ำเลยนะครับในใบสมัครที่เขียนใบสมัครว่าเป็นผู้ปกครองเนี่ยนะครับจะต้องโทรมายืนยันว่าเป็นผู้ปกครองของเด็กคนนี้แล้วก็มีเลขบัญชีเราจะโอนเงิน 2,000 นี้ไปให้กับผู้ปกครองที่อยู่ในใบสมัครย้ำเลยนะครับถ้าผู้ปกครองเปลี่ยนแปลงนะครับจะต้องโทรมายืนยันอีกนะครับกับวิทยาลัยว่าได้เปลี่ยนชื่อผู้ปกครองจากคนนี้เป็นคนนี้แล้วก็ส่งเอกสารมาให้วิทยาลัยด้วยว่าทางนักศึกษาได้เปลี่ยนผู้ปกครองจากชื่อนี้เป็นอีกชื่อหนึ่งแล้วก็เซ็นรับรองมาส่งมาให้วิทยาลัยแล้วก็บอกเลขบัญชีของผู้ปกครองเราจึงจะโอนเงินนี้ให้กับผู้ปกครองคนที่ดูแลนักศึกษาของเรานะครับนี่คือขั้นตอนที่จะต้องดำเนินการนะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ดีที่สุดก็คือมาเซ็นรับเงิน 2,000 ที่วิไล วิไลก็จะมีเอกสารที่จะส่งให้กับกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ย้ำเลยนะครับเรายังไม่ได้รับเงินจากรัฐบาลนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะได้รับเงิน หลังจากวันที่ 6 กันยา 64 เป็นต้นไป วิทยาลัยจะดำเนินการตรงไปตรงมากับนักศึกษาทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ากังวล วิทยาลัยก็จะดำเนินการ ให้ทุกคนได้รับเงิน 2,000 นี้ ขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ติดตาม รายการของเราแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้เคลียร์ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงิน 2,000 ของรัฐบาลที่จะให้กับนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับขอบคุณครับ